ากเกรงว่าจะเป็นภาระให้กับหลวงตา จอมจึงจะไปรับลูกกลับมาอยู่กับตนที่บ้าน หลวงตาครับ ผมจะพาเจ้าเปียกกลับไปนอนที่บ้านนะครับ เกรงว่าจะเป็นภาระของหลวงตาเกินไปนะครับ ไม่เป็นไรหรอกโยมจอม หลวงตาเองก็รักมันเหมือนลูกเหมือนหลานคนนึงนั่นแหละ หลวงตาเอายาแก้ไข้ให้เจ้าเปียกมันกินแล้ว ถ้ามันยังไม่ดีขึ้นพรุ่งนี้โยมจอมค่อยมารับมันไปหาหมอในเมืองก็แล้วกันนะ เอาแบบนั้นก็ได้ครับ กราบขอบพระคุณหลวงตาด้วยนะครับที่ช่วยดูแลเจ้าเปียกมัน หลังจากจอมกลับไปแล้ว หลวงตาทองก็ได้ให้เปียกขึ้นมานอนที่กุฏิกับตนเพื่อที่จะได้ไม่เอาหวัดไปติดให้กับเด็กวัดคนอื่นๆและหลวงตาจะได้คอยดูแลอาการของเปียกในตอนดึกได้ กลางดึกของคืนนั้น หลวงตาทองสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะได้กลิ่นควันเหม็นไหม้ และเห็นว่าไฟกำลังลุกไหม้ลามมาจากโต๊ะบูชา เนื่องจากเมื่อตอนเย็นหลวงตาจุดธูปเทียนทำวัดเย็นแล้วลืมดับไฟ ทำให้เกิดไฟไหม้ที่โต๊ะหมู่บูชาและกำลังลุกลามมาที่มุง ด้วยความตกใจหลวงตาทองก็ลุกพรวดขึ้นรีบวิ่งกระโจนลงจากกุฏิทันที โดยที่ลืมไปว่าคืนนี้หลวงตาได้พาเจ้าเปียกขึ้นมานอนที่กุฏิด้วย ไฟไหม้ไฟไหม้ช่วยด้วยไฟไหม้ พระเณรลูกวัดที่ได้ยินเสียงตะโกนของหลวงตาต่างสะดุ้งตื่นพากันรีบวิ่งมาดูในทันที เนื่องจากกุฏินั้นเป็นไม้ทั้งหลัง อีกทั้งยังมีหนังสือและผ้าจีวรซึ่งเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีทำให้ไฟ ลุกลามท่วมกุฏิทั้งหลังอย่างรวดเร็ว พระเณรต่างรีบมาช่วยกันตักน้ำดับไฟ พระรูปหนึ่งวิ่งไปที่หอระฆังและตีระฆังเพื่อปลุกชาวบ้านให้รีบมาช่วยกันดับไฟที่วัด แต่ทว่ากว่าชาวบ้านจะแห่กันมาไฟก็ได้ลุกท่วมกุฏิทั้งหลังจนวอดวายไปหมดแล้ว ด้านของจอมและแพง เมื่อมาถึงวัดและเห็นไฟกำลังลุกลามก็รีบวิ่งไปหาหลวงตาเพื่อถามหาเจ้าเปียก พอรู้ว่าลูกของตนไม่ได้ออกมาจากกุฏิพร้อมกับหลวงตา ทั้งคู่ก็ต่างเป็นลมล้มพับไป จนชาวบ้านต้องช่วยกันนำทั้งคู่ไป